ครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับ FBK Channel นะครับ เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ Power Point อีกนะครับ เช่นเดิมนะครับ ซึ่ง Power Point นะครับ ก็ถ้าเรามีตัวเอกสารนะครับตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอยากให้นักเรียนหรือผู้เข้าร่วมอบรม หรือผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ ได้มีเอกสารไว้สำหรับจดโน้ต หรือสามารถเซฟจำนวนหน้านะครับใน หนึ่ง แผ่นได้นะครับ เราก็จะมีการวิธีการสั่งปริ้นอย่างไรนะครับ ซึ่งถ้าเรามีเอกสาร หนึ่ง ไฟล์นะครับ เราก็จะสามารถสั่งปริ้นหลายหน้าใน หนึ่ง แผ่นได้นะครับ เพื่อเป็นการเซฟงบรวมถึงสามารถมีพื้นที่ในการจดโน้ตนะครับ ให้สำหรับผู้เข้าร่วมประชุมได้ด้วยนะครับใน หนึ่ง แผ่นนะครับ เราจะมาทำยังไงกันดีนะครับ พูดแล้วก็ไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ลุยกันเลยนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับเราเข้าไปที่ไฟล์งานนะครับ ผมได้เตรียมไฟล์ Power Point ของผมนะครับ เป็นเอกสารที่ผมทำไว้แล้วนะครับ เอามานะครับ เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมมากดเข้าไปดูเลยนะครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Power Point นะครับ เป็นรายวิชาพื้นฐานนะครับ รายวิชาพื้นฐาน รายวิชาพื้นฐานเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นวิชาฟิสิกส์นะครับ ซึ่งผมได้ทำไว้แล้วนะครับ ก็เข้าไปที่รายวิชาพื้นฐานขยายจอหน่อยนะครับ เราจะปริ้นหลายๆหน้านะครับ เห็นไหมปริ้นทั้งหมดกี่ไฟล์ ถ้าเราปริ้นหนึ่งแผ่นต่อหนึ่งหน้าก็ประมาณ สี่สิบ หน้าใช่ไหมครับ สามสิบเก้า หน้านะครับ ก็ สามสิบเก้า แผ่นก็เยอะนะนะครับ แต่เราจะปริ้นให้หลายๆหน้าอยู่ในแผ่นเดียว แล้วมีพื้นที่จดโน้ตได้ด้วยนะครับ เราก็ลุยกันเลยไปที่คำว่าไฟล์นะครับ แล้วไปที่คำว่าปริ้นนะครับ อ่ะเราก็จะเลือกเอกสารนะครับ ขออภัยเลือกเครื่องปริ้นนะครับ ของผมมีหลายเครื่องปริ้นหลายตัวนะครับ ก็ตอนนี้ไม่ได้ต่อไว้ก็คลิกไปนะครับ ทีนี้จะปริ้นเอกสารอย่างไรนะครับ ผมจะปริ้นนะครับ แบบหลายหน้านะครับนะไปที่ full page slide นะครับ มันจะมีหลายหน้าครับ แบบที่หนึ่งนะครับ อันนี้ไว้สำหรับ หนึ่งแผ่นหนึ่งหน้านะครับ แล้วก็มีที่จดโน้ต บางคนก็อันนี้เป็น outline นะครับ outline จะเป็นหัวข้อแต่ละสไลด์นะครับ บางคนก็เป็นแผ่นหนึ่งหน้าแบบนี้เลยนะครับ หรือว่าจะปริ้นสองแผ่นต่อหนึ่งหน้านะครับ แต่ในที่นี้ผมจะปริ้นสามแผ่นต่อหนึ่งหน้า เห็นนะครับ มีที่จดโน้ตด้วยเห็นไหมครับ มีที่จดโน้ตด้วยนะครับ นี่ครับ ถ้าเราสั่งปริ้นนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า หน้า ก็หาร สาม ดูก็จะได้ที่ สิบสาม แผ่นนะครับ สิบสาม แผ่นเราก็สามารถที่จะนำไป copy print นะครับ ให้ผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ สามารถประชุมได้นะครับ สามารถร่วมรับ ร่วม เขาเรียกว่าอะไรนะมีเอกสารให้ผู้เข้าร่วมประชุมหรืออบรมหรือ นักเรียนได้นะครับเซฟงบประมาณนะครับแล้วก็สามารถให้ทุกท่านได้ดูได้ไปพร้อมๆกันนะครับตรงนี้นะครับสามารถมีที่จดโน้ตนะครับด้านข้างๆนะครับไว้สำหรับจดโน้ตนะครับสำหรับการเรียนรู้นะครับหรือถ้าเป็นไฟล์เอกสารอบรมเราก็สามารถมีที่จดโน้ตได้ด้วยนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เอ ฟ บี เค Channel นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ การปริ้นนะครับเอกสารได้หลายหน้านะครับโดย PowerPoint นะครับ นะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำนะครับในการจัดทำคลิปต่อไปนะครับให้ทุกคนได้รับชมรับฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ